สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ขอโทษที่หายไปนานนะครับ ช่วงนี้งานเยอะนะครับ วุ่นวายนะครับ หลายอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ วันศุกร์นี้นะครับทุกคน Promo Team of the Year ที่เรารอคอยนะครับกำลังจะเข้าแล้วนะครับ ทุกคนก็ อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังมีแพ็คตอนนี้ก็ ดองไว้ก่อน อย่าเพิ่งเปิดนะครับ ไปเปิดวันศุกร์นะ โอเค วันนี้ผมพามาทำอะไร ผมพามาดูว่า วันนี้มันเป็น warm up เริ่มนะครับ วันแรกก็คือมันจะมีพวก SBC พวก Objective มาให้เราทำเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับผม พร้อมกับ เทคนิคเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่แบบเพิ่มความสะดวกสบายนะครับ โอเค เราเข้าไปเลยกันเลยนะครับผม หน้าโหลดเนี่ยน่าจะมาแล้วนะครับ หน้าโหลดมาไหมเอ่ย นี่ ตัวแรกเนี่ยน่าจะเป็นโรนัลดินโญ่นะทุกคน แล้วก็ตัวที่2นี่น่าจะเป็นคูมันหรือแล้วก็ตัวที่3จะเป็นอองลีนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่เริ่มกันที่ Objective กันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ทุกคน Objective Warm Up นะครับ Team of the Year Warm Up แจกแพ็ค หูมันแจกเยอะมาก 83 บวกคูณ 5 ทั้งกองหน้ากองกลางกองหลังนะครับผม แล้วก็มี 80 บวก 83 บวกคูณ 5 อีกแพ็คหนึ่งนะครับ ไม่ทำไม่ได้นะครับ ต้องทำนะครับทุกคน1นะ1นะต้องทำ ไปครับ ไปที่ Seasonal มีอะไรมาใหม่ไหม ไม่มีนะครับ โอเค Live ก็ Team of the Year Daily Login นะครับ เหมือนเดิมครับทุกคน ทุกคนต้องไปทำ SBC นะครับ Daily Login เดี๋ยวผมพาไปดูนะ อันนี้ก็ น่าจะแจกเยอะอยู่นะครับ โอเค แจกเยอะจริง แจกเยอะจริง Promo Team of the Year เนี่ยจะอยู่กับเรายาวๆนะครับทุกคน ตั้งแต่วันศุกร์นี้จนถึงวันที่ประมาณ รู้สึกจะสิ้นเดือนนะครับ เพราะว่า มันจะปล่อยกองหน้ามาก่อน ปล่อยกองกลาง แล้วก็ปล่อยกองหลังนะครับ 3 อาทิตย์ แล้วมันก็จะปล่อยตัวเต็ม วันที่ 27 นะครับ ยาวๆนะครับผมทุกคน ผมสัญญาว่า หลังจากนี้ไปนะครับ ผมจะกลับมา active ช่องนี้อย่างจริงจังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ live stream ด้วยเดือนหน้านะครับทุกคน ใครที่อยากดู live stream ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ รับรองว่าเราไปสนุกไปมันกันแน่นอนนะครับ โอเค กลับมาต่อเรื่องของเรานะครับ อันนี้ผมนั่งเช็คทีละอันนะCoaching how to cosplay อันนี้ต้องเล่น co-op 1 แมตช์นะครับ ถึงจะได้นะครับ ใครที่มีเพื่อน ก็ไป สแกน QR code เล่นด้วยกันนะครับ โอเค โอเค อันนี้ไม่มีอะไร โอเค สรุปว่าตอนนี้นะครับ Warm Up จะมี Objective อันนี้มา 1 อันนะครับ มีเวลาทำ3วันเท่านั้นนะทุกคน รีบไปทำนะครับ แจกแพ็คโคตรเยอะนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ SBC นะครับ Daily Login Upgrade นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ โอเค Objective นะครับ เราต้องทำนะทุกคน ถ้าแบบว่า เพิ่มโอกาสการได้ Team of the Year ซึ่งมันเป็นนักเตะ promo ที่มันดีที่สุดในปีนี้นะครับ มันเปิดได้ยากที่สุดในปีเหมือนกันนะครับผมก็ อย่าลืมไปทำกันนะครับ เพื่อเพิ่มแพ็คที่เรา จะได้เปิดลุ้นนะครับผม <coughs> ขออภัยครับ ไปเราไปต่อกันที่ SBC นะครับ โอเค นี้หน้าเดิมๆเราข้ามนะครับ โอเค นี่ Daily Login นะครับ สังเกตง่ายๆ มันจะเป็นรูป Team of the Year นะ ทุกคนเห็นป่ะ quest แรก ที่เป็นกลมๆ นี่นะครับ Daily Login นะครับ กดสามเหลี่ยมนะครับ มันจะ Favorite ไว้ โอเคครับ แล้วก็มียับสตัมเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ผมทำแน่นะครับ แต่ว่าน่าจะต้องหลังจาก ตอนนี้ยังไม่มี fodder นะครับ เพราะไม่ได้เปิดแพ็ค น่าจะหลังจากวันศุกร์ไปนะครับ โอเคนี่ครับ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับทุกคน 83 บวกคูณ 5 Attacker Upgrade นะครับ ตรงนี้ครับทุกคนทำได้ 3 แพ็คนะครับ แล้วก็ตอนนี้มี 78 บวก Player Pick ด้วย ใครที่มี พวก Common Goal เยอะๆนะครับ ไปทำกันได้นะครับ อันนี้เนโต้ผมยังไม่ได้ทำเลย กด Favorite ไว้ก่อนนะครับ โอเค ไล่เช็คก่อนนะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีอะไรอีกไหมที่เป็น Team of the Year พวกอันเก่าๆหรอก นี่ ทีเด็ดอยู่นี้อีกอันนึงครับ 83 บวกคูณ 10 ครับน้อง ทำได้วันละ 3 แพ็คเหมือนกันนะครับ รีทุกวันนะครับผม อย่าลืมไปทำนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม Daily ทองเงินทองแดงนะครับทำทุกวันเหมือนเดิมนะครับทุกคน แล้วก็ผมเช็คให้สุดเลยแล้วกันนะ โอเค สุดแล้ว เราไปที่ Favorite นะครับ สิ่งที่ต้องทำ1 Daily Login Upgrade นะครับ ทุกคนต้องทำทุกวันนะครับ ห้ามพลาดนะครับผม พลาดไม่ได้นะครับทุกคน ผมบอกเลยว่า ผมไม่อนุญาตให้เพื่อนๆพลาดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรางวัลมันจะได้ช้านะครับ แล้ว Team of the Year มันจะไม่มานะครับน้องๆ โอเคครับ อันที่2 83 บวกคูณ 5 Attacker ต้องทำทุกวันนะครับ วันละ 3 อัน 3 อันนะครับผม แต่อย่าเพิ่งเปิดนะทุกคน ไปเปิดช่วงวันศุกร์นะครับ โอเค อันนี้ต้องทำทุกวัน แล้วก็ 83 บวกคูณ 10 ต้องทำทุกวันเหมือนกันนะครับ เอาไปเปิดวันศุกร์ ผมมั่นใจว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย มันน่าจะเป็นกองกลางนะ หลังจากหมายถึงศุกร์ที่จะถึงเนี่ยเป็นกองหน้าใช่ปะ แล้วก็ศุกร์ถัดไปอ่ะ มันจะเป็นกองกลางเข้ามา ตรงนี้น่าจะเปลี่ยนเป็น 83 บวกคูณ5 มิดฟิลเดอร์นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะอยู่ยาวๆนะ ผมคิดว่าก็ต้องทำทุกวันนะครับทุกคน สำหรับ fodder ก็ไปทำจาก SBC มานะครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้รางวัลมาเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดนะครับทุกคนอย่าเพิ่งเปิดนะ เปิดวันศุกร์นะครับ เปิดวันศุกร์ตอนตี 1นะครับทุกคน ก็ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ผมดองแพ็คไว้ ผมพาไปดูแพ็คที่ผมดอง ผมอาจจะสู้หลายๆคนไม่ได้นะ เพราะว่าผมไอ้พวกแพ็คกากๆผมเปิดมาหมดแล้ว เนี่ยผมดองแพ็คพวกนี้ไว้แพ็คพวกแบบคูณ10คูณ20คูณ14เนี่ย ผมดองไว้บึ้มเลยนะครับผม จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าเกมมันสุดแค่นี้เนาะ โอเคครับ Team of the Year จะเป็น promo ที่เราคึกคืนที่สุดนะครับทุกคนแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ดีๆ เทคนิคดีๆ แนะนำตัวที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะมีgameplay มาด้วยนะครับ ผมทำเนื้อหาไว้แล้ว แต่ว่าคลิปมันยังไม่ลงตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลา จัดการนิดนึง แต่ว่า ข่าวสารวันนี้อัปเดตกันก่อนนะครับ Team of the Year Warm Up มาแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับผม สำหรับวันนี้มาสั้นๆ แต่ว่าได้ใจความนะครับ ทุกคนจะได้รู้นะครับว่าต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวหลังจากวันศุกร์เนี้ยมีอะไรเข้ามาเดี๋ยวผมจัดให้แบบแจ่มๆนะครับ ทุกคนแจ่มๆแล้วเรามาเปิดได้ Team of the Year ด้วยกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สั้นๆ ขอบคุณครับ อย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาแล้วครับ